คุณเนื้อแดงตรงๆปลาคอ แล้วมาสิบุ้ย เนื้อแดงสีชมพูต้องเลย
คนอื่นบ่แดง แต่กูสีแดง แค่แปลกซับแรง
เขาเอาเนื้อมันกับมัน
ก็พอใจ
สุดยอดเลย
ใส่มันดิบดิบบ่ต้องย่างไฟแดกมันเข้าไป บ่สนบักไก่ บ่สนโร ซุปเปอร์สเต็ก กินแบกโลกข้ามทะเล หรือขึ้นโคกกะสีน้ำไปสแต็ก
โอ้
คนอื่นบ่แดกแต่กูสีแดง ซุปเปอร์สเต็ก กูนี่ละซุปเปอร์สเต็ก
เลย
ซุปเปอร์สเต็ก กินแบกโลกข้ามทะเล หรือขึ้นโคกกะสีน้ำไปสแต็ก
ลองเลย
คนอื่นบ่แดกแต่กูสีแด
นี่ ฮะ
ง
ห้ามึง
ซุปเปอร์สเต็ก
ห่วย
กูนี่ล่ะซุปเปอร์สเต็ก ซุปเปอร์สเต็ก กูนี่ล่ะซุปเปอร์สเต็ก
ไว้ว่าต้ม
อ๋อเอาออก
นะ
ต้องเอาออกแล้วไว้
อ๋อกับผักพายมันอย่างนี้ได้ไหมน่ะเนาะ นี่
งามเลย
อ้าวจบ โอ้ย เอา
ตัวที่สอง โอ้ สองตัวเลยมัน
แตกแมงเป็นหลด
อ่าตัวนี้อ้วนกว่าตัวนั้นไข่ด้วยนี่
อืมอืม
ตัวนี้ไข่ด้วยนี่
ไม่กินกลางเขาเข้าไปวะ มันสิบ่ว่าได้ว่าได้โชว์ดิ
อืม
เอ้ยเกือบขาดหามือเนาะ พี่สันดอก
อืม
อืม อันนี้ของเสียเลยเนาะ
อืมสี่ร้อย
อืม กัดกินกัดกินแม่นลมอย่างนั้น
อืม
แหม นะ อือ อืม
ไอ้ปีแตกอีกแล้ว
อืม
เสียดาย
อืม ต้องเสียดายดอก บีพวกอันมาเบิ่งอ่ะซุปเปอร์แตกให้ ใหญ่กว่านี้ที่สิแตก สิเบิด
อุ้ยเนื้อไหม งามขนาด
แหล่บ่เซียนบ่ได้สแต็กนี่ พูด พูดน่ะ เอ้ย อืม
SUPER SATAK มาแล้วพี่น้อง กินอีหลีบ่ได้แสดง
ไหม
ไก่สดสด จิ้มมดแดงซอยจูปลาซอยจูปลาสอดมันเข้าไป คนอื่นบ่แตก แต่กูสิแตก แค่แปลกแซ่บแรก
สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพบกับรายการ SUPER SATAK อย่างคลิปแรกที่บอกไปนะครับคลิปแรกที่บอกไปก็คือ อยากกินปลาค่อ ปลาค่อ น้องน่ารักมากเลยน้องน่ารักมากเลย กินแบบวาซาบิแบบกินแบบ อยากกินแบบอารมณ์แบบค่อยๆเป็นค่อยไปนะพูดแต่สำหรับมดแดงนะเอาไว้ก่อนเด้อ มดแดงเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันขวางทางในการสแต็กอีหลีเนาะอันนี้ก็สิกินสแต็กแบบ ชิวๆแบบผู้ดีนะผู้ดีผู้ดีผู้ดี สแต็กแบบผู้ดีให้เบิ่งเด้อ วาซาบิ วาซาบิ วาซาบิแซ่บๆ ใส่นี่ดีกว่าเนาะ วาซาบิแซ่บๆ อืม เอ้ยแบบน้ำหูน้ำตาไหลเลยเนาะ คำแรกแหบมันเอ้า บ่ตะเกียบมาปลาคอปลาคอปลาคอ ชิ้นแรกเลยชิ้น บ่บ่บ่เอาดอกเอามือนี่ล่ะ ชิ้นแรกชิ้นแรก ชิ้นแรกเลยนี่ อืม ชิ้นแรก ชิ้นแรกเอาน้ำตาขออนุญาตแบบจวดจัก จักคำแบบ อืมกินยากแล้วเอ้าโอ้ยเฮีย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง <laughs> คือจะแตกยากขนาดนี้ อืม ถือว่า เอาคือหวานเถอะวะ หวานนี่ ผักหูเสือนี่แซ่บ อืม ห้ามฟ้าบอกเศร้าเด้อ
ก็แล้วแต่
อืม ปลาข่อ อืม น้องเอ้ย
รสชาติจั่งใด รีวิวหน่อยติ
ข้าว ข้าวเหม็นกุยคือเก่านะ เนี่ย กินแบบ นี่เลยพริกสามเม็ดเลย โอ้ยยังกับบ่ไม้กูนี่เนาะอืมอืม อืม อืม จุ่ม
อืมก็คือแซ่บอยู่แหล้วเนาะ
อืม ครับ มันแสบน้ำอันอืม แต่น้ำวาซาบินั่นล่ะ มันมันเข้ากันนะ เนื้อปลาข่อกับวาซาบิมันเข้ากัน เอาหลายๆเลยตุ้ยเอาหลายๆเลยเนี่ยอืม อืม อืม ใช้ได้ หรือเล่นแบบเด้อ ถาดมาถึงจะเล่นแบบ ไปถึงถาดแล้ว อืม
หาดอยู่วัด
เฮ็ดอยู่วัดถาดอยู่วัด เฮ็ดวัดเฮ็ดเฮ็ดถาดถาแล้ววัดเถาะอืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ อือ อืม อืม ปลาคอสองตัว อืม อืม จะดม กูขี้หมาเนี่ย จะดมอ่ะ อย่าดม เอาตัวนี้นะ ตัวนี้ชิ้นหน่อยพอด ชิ้นใหญ่ๆเลยเอาสองชิ้นเลยอันนี้ สองชิ้นขาวๆอ้วๆ ขาวๆอ้วๆเลยเพราะว่าคั่นใส่ไอ้ อันนี้พี่น้อง น้ำโซดากับเกลือ คั่นใส่แล้ว บ่พอดอก คั่นใส่เหลี่ยมมะเมาคนละเนาะเหลี่ยมมงๆคนละเนาะ ค่อยกล้ากินเด้แต่ว่ากล้ากินเด้ ใบนี้ก็เข้ากัน ปั่นมา อืม อืม น้ำพีน้ำตาไหลเลย โอ้ โอ้ เข้ากันอีหลีว่ะเมื่ออุ้ย แม่งสองตอนหล่น เอ้ย เงาใส่บาดเนี่ยพริก พริกสี่ห้าเม็ดเลย กินเม็ดนอกบานเนี่ย ขอคำ น้ำตาแตกน้ำตาแตนเลยเด้อ น้ำตาแตกน้ำตาแตนเลย ต้องยองเนาะ ลูกหลานเอ้ยอย่าไปเลียนแบบพ่อใหญ่เด้อ พ่อใหญ่ไก่สิตุยแล้วล่ะบ่เป็นหยังดอกอืม อืม เพราะอะไร
เนี่ย
ฮะ มันเผ็ด
กินบ่
ฮะ
กินหรือบ่ กินกับสาว แล้วแต่เด้ อืม
มันไม่ได้ว่าเผ็ด มันเผ็ด
อืม เผ็ดกะสิย่านหยัง SUPER SATAK มันบ่คือเพลงเขาว่า
เพลงมันอะไรก่อน
เอ้าสิได้ร้องเพลงนี้เด้จังหน่อย
ว้าย เห็นว่าไทยกูหอนบนติดเดี๋ยวนี้
แหม
เฮ้ยว่าดีแต่ว่าเป็นนักหอน เอาว่า อืม กินแบบผู้ดีมื้อนี้ อืมอืม ไปหาออกก่อน มาไหว เอาไว้ผงแก้ม โอ้ย
คนอื่นบ่แดก แต่กูสิแดก แค่แปลกซับแรก ก็พอใจ ใส่มันดิบดิบบ่ต้องย่างไฟแดกมันเข้าไป บ่สนบักไก่ บ่สนโร SUPER SATAK กินแหวกโลกข้ามทะเล หรือขึ้นโคกกะสีน้ำไปสแต็ก คนเดินบ่แดกแต่กูสิแดก SUPER SATAK กูนี่ละ SUPER SATAK SUPER SATAK กินแบกโลกข้ามทะเล หรือขึ้นโคกกะสีนำไปสแต็ก